เดี๋ยวมันออกมามันก็จะขึ้นเวที แต่ไม่ให้ไปเข้าเงื่อนไขนะ เพราะ
แล้วเราก็ได้ เสนอเงื่อนไขที่ที่จะบอกว่าไม่ให้มีการพาดพิงถึงกษัตริย์อีกต่อไป
ประเทศไทย ก็เมตตานะเมตตาปณีประนอม นะครับไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเขาอ้างเรื่องของสิทธิเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองอ้างเรื่องสิทธิเรื่องการพูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์จริงๆแล้วมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ แต่ถ้าเข้าข่ายการกระทำความผิดสิทธิ์นั้นสิ้นสุดทันที <laughs> นะครับนั่นหมายความว่ามันอยู่ที่ข้อกฎหมายกรอบข้อกฎหมายถ้าไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะไม่ผิดตามมาตราหนึ่งสองเหมือนกับคุณถ้าไม่ฆ่าคนตายเนี่ยคุณก็ไม่มีความผิดถ้าคุณไปฆ่าคนตายเนี่ยคุณก็มีความผิดสมยศก็บอกเขาไม่ได้ฆ่าคนตายไม่ได้ไปทำร้ายใครเขาแค่แสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นก็แบ่งเป็นสามส่วนนะหนึ่งการแสดงความคิดเห็นถ้าหมิ่นประมาทผู้อื่นถ้าหมิ่นประมาทบุคคลก็มีความผิดตามกฎหมายถ้าหมิ่น เจ้าที่ของรัฐก็มีความผิดตามกฎหมายหมิ่นประมุขของรัฐก็มีระดับของการกระทำความผิดตามกฎหมายเป็นชั้นเป็นชั้นมีโทษที่แตกต่างกัน สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้น เรื่องของคำสั่งของศาลนะครับที่มีการปล่อยตัว ไผ่ดาวดินมีการปล่อยตัว <coughs> สมยศ ซึ่งเป็นแกนนำม็อบ แล้วก็ต่อมานะครับก็มีรายงานภายหลัง จากเพจของแนวร่วม นะ ของพวกม็อบนะก็บอกว่าจัสตินติดโควิด สิบเก้า นะเพื่อนใกล้ชิดก็บอกว่าแค่ล้มป่วยมีฝีที่คอ นะครับไม่ได้ติดโควิด สิบเก้า แต่อย่างใด ไปดูในเชิงปรากฏการณ์ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์และกระบวนการสังเคราะห์กัน
และหลายคนก็โจมตีว่าไอ้ไผ่สละเลยผมผมผมไม่อยากตอบ เดี๋ยวมันออกมามันก็จะขึ้นเวที แต่ ไม่ให้ไปเข้าเงื่อนไขนะ เพราะเงื่อนไขของศาล บังคับให้คน มนุษย์ ไม่ควรเป็นมนุษย์ไม่ได้ กฎหมายทุกอย่างรองรับ แต่นี้ถ้าสังคมมันเข้าใจตรงนี้เนี่ย เราก็จะให้กำลังใจไผ่แล้วก็มาช่วยกันดูแล ไม่ใช่มาพูดเรื่องเรื่องผิดถูกหรืออะไร
ลงก่อนลงก่อนลงก่อน
คือมันไม่ใช่คดีปกติ เพราะอันนี้เป็นคดีพิพาทระหว่างรัฐกับราษฎรนะครับ ถ้า ศาลไม่ให้ประกันตัวก็เท่ากับกระบวนการทั้งหมดยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ ก็หวังว่า เพื่อนของเราจะได้รับการปล่อยตัว นะคือพูดง่ายๆว่าการปล่อยตัวชั่วคราวเป็นสิทธิตามกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ศาลก็ไต่สวน ว่าเราไม่มีพฤติกรรมหลบหนีไม่มี อิทธิพลใดๆไปยุ่งเหยิงคดีไม่มีเหตุใดๆที่จะถูกแล้วเราก็ได้ เสนอเงื่อนไขที่ที่จะบอกว่าไม่ให้มีการพาดพิงถึงกษัตริย์อีกต่อไป คือผมอยากให้ ศาลหรือผู้ปกครองประเทศเนี่ย พิจารณารากฐานของปัญหานี้ คือถ้ามองแค่ปรากฏการณ์เพนกวินหรืออานนท์ จะไม่เข้าใจ แต่รากฐานคือว่าอะไร คือคนเหล่านี้ เขาปรารถนาดีต่อชาติบ้านเมืองเขาจึงมีข้อเรียกร้อง นะครับ เพื่อการปฏิรูป แล้วก็เพื่อที่จะแก้ปัญหาประเทศชาติไม่ว่าจะเป็นเรื่องรัฐธรรมนูญเรื่องที่ให้รัฐบาลลาออก เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจประเด็นนี้เนี่ยนี่คือข้อพิพาทระหว่างรัฐกับราษฎร พวกผมไม่ใช่อาชญากรประเภทยิงใครตายปล้นสะดมใครไม่ใช่ แต่เป็นเพราะความคิดเห็นเป็นเพราะอุดมการณ์ของเพนกวินของอะไร ที่แตกต่างไปจากผู้ปกครอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามองไปที่รากฐานปัญหาเราจะเข้าใจว่า จะให้ต่อสู้ยังไง นะฮะเพราะฉะนั้นถ้ากระบวนการยุติธรรมไม่ปกติ เช่นไม่ให้ประกันตัวอย่างเงี้ย เท่ากับ เป็นการลงทุนในต้นทุนของศาลนะ ศาลซึ่ง ต้องปกป้องเสรีภาพแต่พวกผมไม่มีเสรีภาพจะต่อสู้อย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นเรื่องที่ ที่จะต้องมองไปที่รากของปัญหาไม่ใช่มองที่ปรากฏการณ์ไม่ใช่มองแค่เรื่องของคดี เพนกวินเนี่ยเขาบำเพ็ญเพียร แล้วก็เป็นคนที่แข็งแกร่งมากนะครับ ในการที่จะ ต่อสู้อย่างสันติวิธีแล้วก็เป็นการทรมานตนเองเพื่อ บอกให้สังคมทราบถึง ความไม่เป็นธรรมผมคิดว่าเขามีความชัดเจนอยู่ว่า จะต้องปล่อยตัวเขาในแง่ที่เขาจะได้ออกมาต่อสู้คดีพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของเขา เสรีภาพมันเหมือนลมหายใจ แล้วมันหมายถึงความเป็นมนุษย์ของเรา แล้วก็ความเป็นพลเมืองในประเทศนี้ด้วย ถ้าผมไม่มีเสรีภาพ สิ่งเหล่านี้มันหายไปนะ ความเป็นคน เพราะฉะนั้น มันก็เป็นความหวังว่าเราจะต้องต่อสู้และถ้าไม่ได้ ผมไม่รู้ยังไงนี่ผมก็เป็นห่วง ว่าเพนกวินจะตัดสินใจยังไงเมื่อเขาได้อดข้าวมาหลายสัปดาห์แล้ว น้ำหนัก หนึ่งร้อยสิบกิโลตอนนี้เหลือเก้าสิบหก นะครับ
ดีใจครับเพราะว่าอยู่ในศาลไม่ได้เจอเลยครับแล้วก็ รู้ว่ามีคนเคลื่อนไหวอยู่ตลอดครับแค่เห็นว่ามีผู้คนออกมาเคลื่อนไหวเราก็รู้สึกมีกำลังใจทำให้เราอยู่ข้างในเราก็มีความหวังนะครับว่ามีการเคลื่อนไหวมีการต่อสู้อยู่ถึงแม้ว่าความอยุติธรรมมันเกิดขึ้นก็มีคนที่มีหัวหัวอกหัวใจนะครับมีหัวจิตหัวใจที่ รักความยุติธรรมรักประชาธิปไตยที่ออกมาเคลื่อนไหวครับเป็นเรื่องที่เราต้องยืนยันว่าไม่มีใครควรที่ต้องติดคุกเพราะการแสดงความคิดเห็นนะครับ
ตอนนี้ นะครับยังไม่มีการแถลงการนะว่าจะยังไงแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าคนทุกสีไม่ว่าจะเป็นพี่ไพศาล ไม่ว่าจะเป็น อดีตรัฐมนตรีฝั่งเสื้อเหลือง นะฮะฝั่งเสื้อแดงไปจัดเวทีขึ้นมาปราศัย นะครับไม่ใช้การชุมนุมให้มายืนพูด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 ไม่เอาคนมาชุมนุมพูดพูดแล้วก็กลับ นะครับตอนนี้เราเห็นอะไรเห็นการรวมตัวของคนเป็นแกนนำ นะครับสีต่างๆมารวมกันเป็นหนึ่งเพื่อทำการขับไล่พลเอกประยุทธ์เราเห็นแล้ว สอง นะครับสิ่งที่เราเห็นในเชิงปรากฏการณ์ เราได้เห็นว่าศาลได้มีเมตตา นะครับอย่างมีเงื่อนไขว่าห้ามไปก่อเหตุซ้ำอีกในการดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์เพราะทั้งสมยศและทั้งไผ่ นะครับกระทำความผิดซ้ำๆนะครับมาหลายรอบแล้วคราวนี้ก็ ศาลบอกว่าก็ให้เมตตานะเขาไปทำข้อตกลงไปทำข้อตกลงว่าจะไม่พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์อีกจะไม่กระทำความผิดอีกขอไปยังศาลศาลก็เมตตา แต่กลับออกมา ก็พูดว่าเป็นสิทธิเสรีภาพโน่นนี่นั่นคำถามต่อไปคือแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ มีรายงาน เรื่องของโควิดตอนนี้ก็มีการแพร่ระบาดในเรือนจำนะตอนนี้ก็มีการแยกคนออกมาสี่คนจากเรือนจำนะแต่ยังไม่ได้มีการระบุชื่อว่ามีใครบ้าง นะครับแต่ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่า เรื่องนี้จบหรือยัง นะครับสมยศก็ยืนยันว่าสิ่งที่เขาทำตอนนี้เป็นสิ่งที่ถูกต้องเป็นสิทธิ์ที่จะทำได้ นะครับในการแสดงความคิดเห็นอย่าง มีสิทธิเสรีภาพนะครับ ไผ่ก็ยืนยันก็ชูสามนิ้วพ่อไผ่ก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่พ่อก็เป็นทนายความด้วยนี่นะก็ให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ไปทำมั่นสัญญาพ่อเขาบอกว่ามันเป็นข้อตกลงไม่ได้หมายความว่าไผ่เนี่ยขึ้นเวทีไม่ได้แต่เป็นคำมั่นสัญญาต้องสามารถออกจากเรือนจำได้ นะครับนั่นหมายความว่าอย่างไรฮะถ้าเขา ชะลอจบก็ไม่มีปัญหาบางคนที่ไม่พอใจก็บอกเออเนี่ยทำไมออกมาปล่อยเขาออกมาได้ยังไง นะครับออกมาเสร็จเดี๋ยวก็ออกมากระทำความผิดอีกนะทั้งหมดทั้งหมู่ทั้งมวลผมเรียนหุ้นส่วนเชิงสังเคราะห์มันอยู่ที่เจตนา นะถ้ากระทำความผิดอีกก็มีการถอนประกันตัว ก็ยาวกันไป นะครับก็ยาวกันไป นะตอนนี้เขามีการกระทำความผิดไหมก็รอดูแล้วกันนะกระทำความผิดซ้ำผิดเงื่อนไขของศาลหรือเปล่าถ้าผิดเงื่อนไขของศาลก็ขอการถอนประกันตัวนะครับอาจจะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมแล้วก็เอาหลักฐาน ไปยื่นต่อศาลซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของทางเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับ ประเทศไทย ก็เมตตานะเมตตาปณีประนอม นะครับไม่ให้เกิดความรุนแรงเกิดขึ้นเขาอ้างเรื่องของสิทธิเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการปกครองอ้างเรื่องสิทธิเรื่องการ พูดถึงสถาบันพระมหากษัตริย์จริงๆแล้วมีสิทธิ์ไหมมีสิทธิ์ แต่ถ้าเข้าข่ายการกระทำความผิดสิทธิ์นั้นสิ้นสุดทันที <laughs> นะครับนั่นหมายความว่ามันอยู่ที่ข้อกฎหมายกรอบข้อกฎหมายถ้าไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามอาฆาตมาตร้ายนะครับสถาบันพระมหากษัตริย์ก็จะไม่ผิดตามมาตราหนึ่ง สองเหมือนกับคุณถ้าไม่ฆ่าคนตายเนี่ยคุณก็ไม่มีความผิดถ้าคุณไปฆ่าคนตายเนี่ยคุณก็มีความผิดสมยศก็บอกเขาไม่ได้ฆ่าคนตายไม่ได้ไปทำร้ายใครเขาแค่แสดงความคิดเห็น การแสดงความคิดเห็นก็แบ่งเป็นสามส่วนนะหนึ่งการแสดงความคิดเห็นถ้าหมิ่นประมาทผู้อื่นถ้าหมิ่นประมาทบุคคลก็มีความผิดตามกฎหมายถ้าหมิ่น เจ้าที่ของรัฐก็มีความผิดตามกฎหมายหมิ่นประมุขของรัฐก็มีระดับของการกระทำความผิดตามกฎหมายเป็นชั้นเป็นชั้นมีโทษที่แตกต่างกันแค่นั้นเองนะครับเป็นสิทธิไหมเขามีสิทธิ์แต่ต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายต้องเกิดความเข้าใจนะมีสิทธิ์ทำได้อยู่ในกรอบของกฎหมาย นะฮะถามว่าคนอื่นไปด่ากันเนี่ยเขาไปฆ่าคนอื่นไหมก็ไม่ฆ่า ประชาชนไปดูหมิ่นเจ้าหน้าที่ด่าเจ้าที่เสียหายเนี่ยไปฆ่าคนไหมก็ไม่ได้ฆ่า นะครับเขาก็บอกว่าเขาก็ดูหมิ่นสถาบันกษัตริย์ได้ก็ไม่ได้ฆ่าคนนี่ก็ใช่ก็ไม่ได้ฆ่าคนแต่มันผิดข้อหาดูหมิ่นไม่ได้ผิดข้อหาฆ่าคนตาย นะครับเรื่องนี้ยังมียังไม่จบนะเรื่องม็อบยังไม่จบต้องว่ากันยาวๆนะครับแต่ก็ตามก็มีคนตั้งคำถามว่าเขาไม่สำนึกเหรอมันอยู่ที่เจตนาเขาเนี่ย นะอยู่ที่เจตนาเขาว่าเจตนาเขาจะยังไงถ้าเขายังคงกระทำความผิดซ้ำก็ถูกถอนประกันนะแล้วก็ถูกข้อหาใหม่แค่นี้เอง นะครับเอาล่ะขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
สักวันดอกรักจะบานในใจคนไทยทั้งพ้องบทเพลงที่เราร่วมร้องมันคงต้องมีความหมาย ไม่ได้มาต่อสู้ หรือเรียกร้องสิ่งใด แค่เพียงหวั ในใจ อยากเห็นคนไทยรักกัน จึงขอเป็นต้นกล้า บนพื้นดินแตกระแหง ท่ามกลางความขัดแย้งจะขอเป็นผู้แบ่งปัน เพื่อรักยังคงอยู่ เราจึงมารวมกัน มือจับมือประสานใจเกี่ยวร้อยดวงใจ จะหักหานบทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้น หัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย จะ บทเพลงเพื่อความหวัง ปลุกพลัง ที่ยังถูกซ่อนไว้ ความหวัง ครั้งนี้ดังลมหายใจ ของคนไทย ผู้มีหัวใจรักแผ่นดิน จนกว่าดอกรักจะบาน ไม่ว่านานแค่ไหน ศรัทธาที่อยู่ในใจ ต้องไม่มีวันสูญสิ้นหัวใจต้องไร้เส้นแบ่ง ความหวาดระแวงต้องโบยบินเสียงแห่งความหวังต้องได้ยินทั่วทั้งใต้ฟ้าแผ่นดินไทย